บังมันซดโหวตที่ไหนครับบังมันซดโหวตที่ไหนครับ
ไม่แน่ก็ยังไม่ได้อ่านเลยฮะ
โหวตไหนครับโหวตไหนครับ
น่าจะเป็นอันนอน
เรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับพื้นที่ของเยาวชนน่ะ
ทำไมอะครับ
อยากให้มันมีเยอะๆ
ทำไมถึงเยาวชนล่ะครับ
เพราะว่าผมเป็นคนรักเด็ก
ทำไมไม่เอาหลักสูตรอะครับ
ไหนนะ
หลักสูตรบูรณาการการอะไรพวกโน้นนะครับ
จัดทำหลักสูตรสามน่าจะ
ไม่น่าสนใจครับ
โอเค เนี่ยก็เกี่ยวกับเด็กนะ
มันทุกอันแหละครับมันเกี่ยวกับเด็กหมดอะ
จัดทำหลักสูตรนะ
ไม่ใช่อันนี้ครับ
ตั้งภาคีเครือข่ายเพื่อ
จัดการศึกษา สูตรครับ ทำไมครับอันนี้มันเร่งด่วนยังไงครับถึงได้ดาวจากวงมันซดไป
ก็ ถ้าหลักสูตรดี มันก็เป็น ทุนเป็นข้อมูล เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นเครื่องมือ ในการพัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชนของเรา ก็เราอยู่ในวงการศึกษามันต้องทำเรื่องนี้ แต่มันตรงตัว